อ้าว390,000อยู่ใกล้ทะเลอ้าวใครกำลังอยากได้ที่ดินใกล้ๆทะเลเลยนะครับ390,000ก็เป็นเจ้าของได้นี่วันนี้ผมบอยสิทธิราชโอ้โหเห็นสับปะรดอย่างนี้นะคงรู้เลยนะเดาออกว่าอยู่ที่ไหนนะครับที่ดินอยู่ใกล้ๆกับเขากะโหลกเขากะโหลกนี่นะเดินทางหรือขับรถไปเนี่ยไม่ถึง 3-4 กิโล5 กิโลไม่เกินเนี่ยไปถูสู่ชายหาดเลยนะนี่ของแกนี่คุณเบียร์เจ้าของนี่วันนี้ผมบอยสิทธิราชเดินทางมาที่เขา300ยอดเขา300ยอดประจวบคีรีขันธ์แกพูดไม่ผิดหรอกคุณเบียร์เจ้าของเขาบอกว่าที่ดินของแกเนี่ย50 ตารางวาแกขายอยู่แค่ 390,000อ้าวมีจริงครับ 390,000เป็นเจ้าของได้เลยแต่ถ้าจะเอาติดถนนลาดยางที่แกยืนนี่นะ 430,000ก็เป็นเจ้าของได้แล้ว10 กว่าแปลงเนี่ยขายบ้าขายบอขายไปได้ยังไงเป็น10 แปลงแล้วเหลืออยู่3แปลงเท่านั้นนะครับนี่ดูเพื่อนบ้านเต็มไปหมดเลยนี่ให้ดูข้างหลังผมก่อนที่จะไปคุยกับแกนะครับเห็นไหมสับปะรดเต็มไปหมดเลยแล้วมีเพื่อนบ้านรอบด้านเลยนะครับเห็นอย่างเงี้ยนะถึงแม้จะใกล้ชายหาดแต่ก็สูงกว่าระดับน้ำทะเลเนี่ยเกือบ20 เมตรเหมือนกันนะเมื่อกี้จับพิกัดดูแล้วนะครับสายอินเทอร์เน็ตพุบพับพุบพับเลยไฟฟ้าพุบพับพุบพับและประปานี่เรียบร้อยผ่านหน้าที่ทั้งหมดเลยนะครับอ่ะอยากรู้เป็นยังไง 390,000มีจริงไหมที่ดินใกล้ทะเลขนาดนี้ตามผมบอยสิทธิราชมาเลยรีบจับรีบจองกันแล้วกันก่อนที่มันจะหมดเพราะมันเหลืออยู่แค่3แปลงเท่านั้นอ่ะตามมาเลยครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมข้ามถนนไปหาเลยอันนี้คุณอะไรครับเนี่ยครับ
ผมเบียร์ครับ
สวัสดีครับคุณเบียร์ครับโอ้คุณเบียร์เดี๋ยวคุณเบียร์ยืนตรงนั้นนิดนึงวิวโคตรสวยเลยโอ้รถมันทำไมเยอะมากคุณเบียร์
ครับเจอกันอีกแล้วครับ ก็ตอนนี้เป็นถนนเส้นทางหลักที่เข้าวิ่งเขากะโหลกได้
วิ่งกันทั้งวันเลยมั้ง
ครับ
คุณเบียร์ถามนิดนึงจริงไหมเนี่ยว่า50 ตารางวาอยู่เขา300ยอดเนี่ยอยู่ที่ประจวบเนี่ยขายอยู่เริ่มต้นแค่เท่าไหร่นะ
ราคาตอนนี้เริ่มต้นที่390,000ครับผม
390,000โอ้โหรถวิ่งไม่ได้เยอะมากเลยยืนไม่ได้เลยนะครับ คุณเบียร์ครับ ตรงนี้ขออีกเที่ยวหนึ่งมันอยู่อำเภออะไรนะ
อยู่อำเภอ300ยอดครับ
300ยอด300ยอดนี่มันต้องประจวบป่ะ
ประจวบครับ
ประจวบอยู่ใกล้หัวหินไหมครับ
อยู่ห่างจากหัวหินประมาณ50 กิโลเองครับ
50 กิโลคุณเบียร์ไปฝั่งนู้นกับผมหน่อยดีกว่าข้ามไปฝั่งนู้นกันนี้ท่านผู้ชมที่ดินติดถนนเลยใกล้เขากะโหลกอยู่แค่ทั้งหมดเนี่ยนะ50 ตารางวาเริ่มต้นที่ 390,000ไปหลบรถกันหน่อยคุณเบียร์ครับขึ้นมาข้างบนหน่อยวิวสวยๆอย่างนี้นะครับ คุณเบียร์ถามก่อนมันอยู่ใกล้อะไรนะเขาหาดอะไรนะ
อยู่ใกล้หาดเขากะโหลกครับ
ใกล้หาดเขากะโหลก
ครับ
ประมาณกี่กิโลครับ
ห่างจากที่ดินของเราเนี่ยประมาณไม่เกิน5 กิโลครับถึงหน้าหาดเลย
ท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมค่อนข้างจะเรียกว่าตื่นตระหนกนิดนึงเพราะไปยืนใกล้รถกลัวรถเสยไปกินน่ะนะคุณเบียร์ถามก่อนอยู่ใกล้ๆเขากะโหลกอยู่เขา300ยอดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เขา300ยอดอยู่ตรงไหน
เขาสอมระยอดเนี่ยจะอยู่นะครับเป็นอุทยานอยู่ข้างหลังที่ดินของเราเลยครับ
อยู่ใกล้ๆเนี่ยที่เห็นหมดเลยนะนี่ก็เป็นคาเฟ่ของเพื่อนบ้านทั้งหมดเลยนะครับเรียกง่ายๆเลยในโฉนดระบุชัดว่าตำบลเขา300ยอดตำบลหรืออะไร อำเภ
อำเภอครับ
อเขา300ยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ครับ
ของคุณเบียร์คุดแดงทุกผืนใช่ไหมครับ
จะเป็นโฉนดนสสี่จหรือว่าคุดแดงทุกใบครับ
แล้วกระซิบหนึ่งได้ข่าวว่าเนี่ย10เป็น10แปลงเนี่ยขายไปแล้ว
ครับ
วันนี้เหลือกี่แปลงครับ
ตอนนี้โฉนดของเราจะเหลือ3แปลงสุดท้ายแล้วครับพี่บอยครับ
หมดแล้วหมดเลย
ใช่ครับ
อ่ะ สามแปลงคุณเบียร์ชี้นิดนึงมันอยู่ตรงไหนบ้าง
ก็แปลงหน้านะครับของเราจะเหลืออยู่นะครับด้านตรงนี้นะครับ50ตารางวาติดถนนลาดยางเลยครับเป็นทำเลที่ลูกค้าสามารถซื้อไปแล้วสามารถค้าขายได้นะครับแล้วก็อีก2แปลงจะอยู่ด้านหลังนะครับถัดไปก็ มันจะมีเหลืออยู่2ล็อกที่ราคา390,000นะครับ ส่วนอีก1ล็อกเนี่ยริมสุดด้านนู้นนะครับพื้นที่ของเราจะ58ตารางวาแต่ว่าเราคิดราคาเท่ากันหมดเลย390,000เหมือนว่าให้ลูกค้าไปครับ
เอาง่ายๆพูดไม่ให้งงเลยติดถนนลาดยางเนี่ยนะขายอยู่แค่ 430,000 50 ตารางวาอยู่ในชุมชนอย่างนี้เลยท่านผู้ชมเอาไปค้าไปขายไปทำอะไรได้หมดเลยแต่ถ้าขยับเข้าไปนิดนึงคุณเบียร์ถูกไหมฮะ50 ตารางวาแปลงหนึ่ง
ครับ
กับ58 ตารางวาแปลงหนึ่ง
ครับ
ขายเท่ากันเลยเอาง่ายๆใครมาก่อนได้ก่อน 390,000 เท่านั้น
ครับ
ออกค่าโอนให้ด้วยไหมอ่ะ
ออกให้ครับ
โอ้โหท่านผู้ชมเตรียมจดเบอร์เตรียมอะไรให้ดีแล้วกันคุณเบียร์ข้างหลังนั่นใช่เขา300 ยอดไหม
ใช่ครับนะครับตลอดแนวเลยครับจะเป็นอุทยาน
เป็นเทือกเขาเป็นอะไรเลยนะ
ใช่ครับ
ท่านผู้ชมอันนี้เป็นขายสดนิดนึงนะครับแต่ถ้าขายผ่อนเนี่ยเดี๋ยวจดเบอร์คุณเบียร์ไว้
ครับ
ได้ข่าวว่าไม่นานเนี่ยเดี๋ยวแกจะเปิดหลายที่เหมือนกันนะเปิดเงินผ่อนเร็วๆนี้แต่ตรงเนี้ยที่เขา300 ยอด50 ตารางวา 390,000 เนี่ยขอเป็นเงินสดก่อนคุณเบียร์ครับถามก่อนเลยก่อนที่จะเดินไปดูกันไฟฟ้ามีไหมอ่ะ
ไฟฟ้ามีครับอยู่ด้านหลังติดกับที่ดินเลยครับพี่บอย
นี่ท่านผู้ชมไฟฟ้าแรงสูงมีไฟฟ้าแรงต่ำมีสายอินเทอร์เน็ตมีสัญญาณมือถือชัดคุณเบียร์เราถามต่อไปว่าประปามีไหมน้ำประปา
ประปามีครับเรียบร้อยเราต่อท่อให้ลูกค้าเลยสามารถใช้ได้เลยลูกค้าปลูกบ้านแล้วก็ สามารถใช้น้ำใช้ไฟได้เลยครับ
โอเคท่านผู้ชมหลายคนนะใฝ่ฝันอยากมีที่ดินใกล้ๆทะเลวันนี้ก็หามาให้ไม่แพงหรอกแม่อยู่ใกล้ๆเขากะโหลกนะครับหาดเขาชื่อชายหาดอะไรนะครับ
หาดเขากะโหลกครับ
ชื่อนี้เลย
ใช่
ส่วนใหญ่เนี่ยนะจะเป็นเขาเรียกลักษณะคือทำการประมงกัน
ใช่
นั่งกินอาหารกัน
ใช่ครับ
แสดงว่าคนที่ชอบอาหารสดๆขึ้นจากเรือเนี่ย ไปถึงที่ได้เลย
ตรงนี้ก็มีเรือประมงครับขึ้นจากทะเลแล้วก็มารอตรงเขากะโหลกแล้วลูกค้าสามารถหาของกินของสดได้ตรงนั้นเลยครับ
ก่อนจะถามคุณเบียร์ต่อไปนะท่านผู้ชมใครเข้ามาชมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แอปสีดำสักคนละ5ไลค์5หัวใจหน่อยละกันแอปสีแดงแอปสีฟ้าฝากกด save กดแชร์ไว้หน่อยละกันเฮ้ยคุณเบียร์ตรงนู้นเขาเขียนว่าอะไรนะวิวเขาอะไร
วิวเขาคาเฟ่ครับ
มันคืออะไรอ่ะ
มันคือคาเฟ่ครับมันคือร้านอาหารให้ลูกค้ามามีทุกอย่างครับพี่บอยมีกาแฟมีเบเกอรี่มีของกินทุกอย่างเลย
โอ้ ครบหมดเลย
ครบทุกอย่างเลยครับ
ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะขอเบอร์คุณเบียร์ก็ให้แล้วนะเตรียมจดเตรียมเขาเรียกว่าเมมให้ดีแล้วกันนี่แต่ที่ก่อนจะถามเบอร์นะผมให้ดูขนาดฝั่งตรงข้ามเนี่ยยังมีเพื่อนบ้านเลยนะครับมีไร่สับปะรดด้วยใครเคยเห็นไร่สับปะรดบ้างท่านผู้ชมใครอยากกินสับปะรดใครเห็นไร่สับปะรดบ้างกดถูกใจกันมาหน่อยนะครับอาจจะเป็นเขาเรียกว่าแปลกตาแปลกใจของหลายๆคนแล้วกันนะผมก็เป็นครั้งแรกๆที่เคยเห็นไร่สับปะรดนะครับผ่านบ่อยแต่ไม่เคยมาคุกคีนะครับ คุณเบียร์ถามก่อนตรงนี้น้ำท่วมไหมอะ
ไม่ท่วมครับพี่บอย
มันใกล้ทะเลก็จริง
ใกล้ทะเลครับ
แต่น้ำทะเลไม่เคยมา
ไม่เคยท่วมเลย
เมื่อกี้ผมเปิดพิกัดดูคุณเบียร์
ครับ
สูงกว่าระดับน้ำทะเลเนี่ยเกือบ20 เมตร
อ่าครับ
สบายเลย
ครับ
ทีนี้คุณเบียร์ถามเลยท่านผู้ชมเตรียมจดเบอร์ให้ดีนะ
ครับ
ผมถามคุณเบียร์นิดนึงเบอร์ที่จะให้เนี่ยเป็นเบอร์ไลน์ด้วยหรือเปล่า
เบอร์ไลน์ครับเบอร์ไลน์ด้วย
ไลน์ด้วยโทรเขาเรียกว่าเบอร์โทรด้วยเบอร์ไลน์ด้วย
ครับ
ท่านผู้ชมอย่างที่บอกถ้าอันเนี้ยเขา300ยอดประจวบเนี่ยเป็นเงินสดบอกอีกครั้งหนึ่งนะแต่เงินผ่อนเนี่ยให้โทรมาถามแกว่าเปิดโครงการที่ไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเตรียมเมมเบอร์ก็ให้ดีคุณเบียร์ถ้าเกิดคนจะมาชมเนี่ยมาวันไหนได้บ้าง
ลูกค้าสามารถมาได้ทุกวันครับ
ไม่มีวันหยุดเลย
ได้ใช่ครับ
สนใจคุณเบียร์ โทรมาเบอร์อะไร
สนใจลูกค้าสามารถติดต่อผมได้ที่เบอร์093ครับ218 1843ครับ
ท่านผู้ชมทันไหมฮะใครทันฝากพิมพ์ทันมาหน่อยแล้วกันนะครับเมมเบอร์ไว้ดีกว่าเอาง่ายๆเลยที่ทะเลเนี่ยผมว่ามันถูกนะ390,000ไปเจ้าของได้เลยเบอร์คุณเบียร์ใช่เบอร์นี้ไหมนะครับผมเห็นอยู่ที่ป้ายข้างหลังนะ093ท่านผู้ชมจดไปพร้อมผมเลยนะ093นะครับ แล้วก็218 093แล้วก็218แล้วก็1843จดไปพร้อมกันเลยนะครับ0932181843 เป็นเบอร์โทรด้วยเป็นเบอร์ไลน์ด้วยอยู่ต่างประเทศคนไทยไปทำงานต่างประเทศอยากจะได้ที่ใกล้ทะเลบางคนมีครอบครัวต่างประเทศนะครับอยากจะมาพักผ่อนอยากจะมาสร้างบ้านพักตากอากาศมาได้เลยโทรหาแกได้เลยนะครับคุณเบียร์ผมถามนิดนึงแถวเนี้ย รู้แล้วล่ะว่าอยู่ใกล้ๆชายหาดไม่ไกลชายหาดมากนะครับของกินของใช้ไกลไหม
อืมไม่ไกลนะครับพี่บอย เพราะว่าอยู่ใกล้ตลาดปากน้ำปานแค่นิดเดียวเอง
ปากน้ำปาน
ครับ
กี่กิโลครับ
ประมาณสัก เท่าไหร่ได้10กว่าโลครับ
10 กิโล
ครับ
ท่านผู้ชมถือว่าของกินของใช้นี่ไม่ไกลมากแล้วเพื่อนบ้านแถวนี้หลายร้อยหลังคาเรือนได้ไหมฮะ
ได้อยู่นะครับพี่บอย
เยอะอยู่นะครับ คุณเบียร์ถามหน่อยไอ้ที่คุณเบียร์บอกว่าที่ตรงนี้50 ตารางวา 390,000 อยู่ในเขตของอำเภอเขา300ยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ติดถนนก็ 430,000 50 ตารางวาตรงนี้มันใช้เงินจองเยอะไหมครับ
ตอนนี้จองแค่10%เท่านั้นครับ
10% อย่าง 390,000 ก็ 39,000 อีกนานไหมนัดไปโอนเนี่ยครับ
ใช่ครับ ก็ระยะเวลาประมาณ1 เดือนครับพี่
1 เดือน
ครับ
นัดไปโอนกัน ของแถมก็อย่างที่บอกเนาะมีไฟฟ้ามีประปาติดถนนลาดยางค่าโอนออกให้ฟรี
ครับ
นะครับแล้วก็หลังการขายนี่ดูแลให้ด้วยไหมครับ
ก็ดูแลให้ครับพี่บอย
ติดติดขัดขัดอะไรโทรมาคุยได้หมดเลย
ใช่ครับ
อ่ะคุณเบียร์เดี๋ยวจะให้เดินพาไปชมในที่เราสักหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างท่านผู้ชมสวยไหมฮะสวยฝากพิมพ์สวยมาหน่อยกดเขาเจาะเขาเรียกอะไรนะเคาะจอเคาะใจกันมาหน่อยละกันนี่รถเต็มไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวให้คุณเบียร์แกข้ามฝั่งไปก่อนเดี๋ยวผมเดินตามไปนะครับนี่ท่านผู้ชมเห็นเพื่อนบ้านแม้เต็มไปหมดรถลานี่ก็วิ่งกันขวักไขว่เลยนะครับผมว่ามันถูกอ่ะใครว่าถูกมั่งพิมพ์มาหน่อยละกันนะครับถูกนะสำหรับเงินที่จับต้องได้นะครับปลูกบ้านได้นะครับ ค้าขายได้อะไรได้ทั้งหมดแล้วนี่เห็นไหมมีเพื่อนบ้านมาปลูกบ้านแล้วด้วยนะครับเนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชมเดินไปพร้อมกันนะครับลองดูรถดูอะไรให้พร้อมผมด้วยนะผมขับมาจากกรุงเทพเนี่ยไม่ไกลหรอกเลยชะอำมาก็มาหัวหินมาหัวหินก็ผ่านปรานบุรีนะครับปรานบุรีก็มาถึงนี่เลยเขา300ยอดแยกๆจากถนนเมนมานี่ถือว่าไม่ไกลเลยนะครับนี่โอ้โหดูเสาไฟดูเพื่อนบ้านกลุ่มนู้นนี่เยอะแยะเต็มไปหมดถังขยะยังมีเลยนี่ท่านผู้ชม บางคนไม่เชื่อผมให้ดูกันเลยเนี่ยถังขยะเขาเขียนว่าอบต300ยอด ใครเห็นบ้างคำเนี้ยนะครับอบต300ยอดแสดงว่าผมมาอยู่ที่เขา300ยอดจริงๆนะครับบางคนเขาเรียกเขา300ยอดนะครับบางคนเขาเรียกว่า อะไรนะ ผมเรียกไม่ถูกนะมันมีหลายชื่อนะบางคนก็เรียกว่าดินแดนแห่งเขากะโหลกแล้วแต่จะเรียกแล้วกันนะครับแถวนี้นะครับนี่ดูรถดูก่อนอ่ะเดี๋ยวข้ามไปดูฝั่งนู้นกันชอบไหมท่านผู้ชมถ้าชอบฝากพิมพ์ชอบหน่อยแล้วกันนะครับ50ตารางวา 390,000นี่มันก็ถือว่าเป็นเจ้าของได้ง่ายๆเลยนะครับเสียดายจังเลยผมเพิ่งไปซื้อมาแพงกว่านี้หน่อยนึงนะแต่ถ้าเกิดมีเงินนี่อยากจะซื้อตรงนี้เลยเพราะว่าเอาไว้มาเที่ยวทะเลกันอ่ะสวยมากขอบคุณทุกคนที่พิมพ์มาตามเจ้าของไปเลยนี่ มาดูที่ป้ายกันก่อน โอ้โหข้างหลังเขานั่นก็สวยถ้ามีคนแคปหน้าจอไปหน่อยช่วยกันแคปหน้าจอไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมเดินไปแล้วจะไม่เห็นนะนี่เห็นเบอร์แกไหมฮะบรรทัดล่างแคปหน้าจอไปเลยแล้วโทรหาแกเลยนะครับจะโทรตอนนี้ก็โทรมาเถอะนะครับโทรมาได้เลยนะครับ500กว่าคนแล้วขอบคุณมากๆเลยนะครับเขาเขียนว่าที่ป้ายเนี่ยนะที่ดินแบ่งขายแปลงละ50ตารางวาติดถนนลาดยางมีน้ำมีไฟให้ครบสนใจติดต่อ ที่ดินสไตล์คนเมืองนี่ชื่อสื่อแกคุณเบียร์ก็คือเบอร์แกนี้นะ 093-218-1843 ไปดูกันต่อว่าเป็นยังไงบ้างนะครับนี่โอ้โห คุณเบียร์แล้วนิดนึงครับ
ครับผม
คุณเบียร์เชิญตรงนี้หน่อยดีกว่า <laughs> เดี๋ยวเดินกันไกลอีกได้ข่าวนะมันมีพายกระซิบมา
ครับ อ่า
ยืนตรงนั้นก็ได้ฮะ
ครับ
มีพายกระซิบมาว่าแถวเนี้ยกำลังจะขยายถนน ให้กว้างขึ้น
ใช่ ใช่ครับ
จริงไหมฮะ
จริงครับเพราะว่า ผมถามชาวบ้านแล้วก็คนผู้บริหารท้องถิ่นแถวเนี้ยครับว่าเขางบประมาณมีแล้วแต่คราวเนี้ยเขาเริ่มเคลียร์พื้นที่และขอบทางครับเพื่อที่จะทำการขยายถนนแล้วก็ติดไฟส่องสว่างตลอดเส้นทางนะครับเพื่อจะ ขยายถนนตรงเนี้ยไปยันสู่หาดเขากะโหลกครับเป็นเส้นทางหลักครับ
อ๋อ คล้ายๆว่าเป็นเส้นทางวิ่งออกกำลังกายตอนเย็นตอนเช้าคล้ายๆเป็นว่าเส้นทางจักรยานให้ปั่นกันนี่ท่านผู้ชมมาดูก่อนให้คุณเบียร์แกยืนรอผมไปก่อนเห็นไหมเขาเริ่มตัดต้นไม้แล้วนี่ฝั่งนู้นเห็นไหมตัดยูคาแล้วนะครับจาก2เลนไหลทางไม่มีท่านผู้ชมนี่เห็นไหมเขาตัดต้นไม้ไปหมดละนี่ตัดไปเริ่มแล้วเริ่มทำแล้วงบประมาณมาแล้วจาก2เลนไม่มีไหลทางตอนนี้เขาจะทำเป็น2เลนแล้วมีไหลทางอันนี้จากการคาดเดาและจากการพูดคุยกับคนในพื้นที่นะครับแสดงว่าถนนเนี่ยจะขยายแล้วความเจริญก็ต่อเนื่องมันเจริญอยู่แล้วล่ะแต่มันก็เจริญขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ชอบนะครับที่ดินใกล้ทะเลอยู่ที่เขากะโหลกประจวบคีรีขันธ์เขา300ยอด50ตารางวา
ใช่ ครับผม ใช่ครับ
390,000 ก็เตรียมเป็นเจ้าของกันได้เลยนะครับคุณเบียร์ถามต่อนิดนึงนะครับตรงเนี้ย มาจากกรุงเทพพอเดาได้ไหมกี่กิโล
ห่างจากกรุงเทพเนี่ย ประมาณสัก200กว่ากิโลได้นะครับ
200 กว่ากิโล
ครับ
แต่ง่ายกว่านั้นบ้านแต่ละคนอยู่ไหนไม่รู้ให้จับพิกัดอะไรดีที่มันพิมพ์ปุ๊บรู้เลยว่าจากบ้านเข้ามาเนี่ยกี่กิโล
ผมแนะนำว่าให้พิมพ์ตรงหาดเขากะโหลกจะง่ายกว่าครับ
พิมพ์อย่างนี้เลย
ครับ
หาดเขากะโหลกก็ได้
ใช่
วัดเขากะโหลกก็ได้
หรือว่าจะง่ายกว่านั้นก็ให้ลูกค้าพิมพ์พิกัดมาที่วิวเขาคาเฟ่เลยเพราะว่าอยู่ติดกับที่ดินเราเลย
อ๋ออาศัยอ้างอิงเลยวิวเขาคาเฟ่เขากะโหลกท่านผู้ชมอยู่ติดกับเราเลยมันอยู่ตรงไหนครับ
ครับ อยู่เนี่ยครับติดที่ดินเราเลยครับ
เป็นคาเฟ่
ครับ
อาหารอร่อยไหมฮะ
อาหารอร่อยครับ
อาหารอร่อย
มีทั้งกาแฟทั้งเบเกอรี่ลูกค้าเลือกได้เลย
มาดูที่เพลินๆแล้วเนี่ยก็เข้าไปนั่งคุยกันได้เลยที่นั่นวิวเขาคาเฟ่เขากะโหลกท่านผู้ชมอยู่ติดกับเราพิมพ์มาแล้วกันท่านจะได้รู้ว่าอยู่ตรงไหนบ้างก็ไม่ไกลมาก แล้วอย่างนี้ครับคุณเบียร์ครับรู้แล้วนะครับสถานที่ราชการก็ไม่ไกลนะครับรู้แล้วว่าชุมชนก็ไม่ไกลรู้แล้วว่าโรงพยาบาลก็ไม่ไกลแถวเนี้ยผมถามคุณเบียร์นิดนึงบางคนเนี่ยนะเขาปรึกษาเขาอยากได้ที่ใกล้ทะเล
ครับ
ที่เราเนี่ยมันเด่นยังไงถามหน่อย
ของเราเนี่ย ความพิเศษคือมันติดถนนลาดยางด้วยนะครับแล้วก็การเดินทางเนี่ยมันสะดวกสบายนะครับ
สะดวก
ใช่ใช่
คล่องตัว
ใช่ครับ
แต่ที่ผมว่าผมชอบคือราคามันโคตรถูกอะ
ครับ
ใช้เงิน 390,000 ได้ที่ดินไปเลยแล้วก็ไปคุยกับเพื่อนได้เลยว่าเนี่ยฉันมีที่ดินใกล้ชายหาดเขากะโหลกวันหยุดเนี่ยมาสร้างบ้านใช่ไหมวันหยุดก็มาพักใช่ไหมครับ
ครับ
มาปั่นจักรยานกันได้เลยทะเลเป็นยังไงแถวนี้สวยไหม
ทะเลก็ยังคงความธรรมชาติของพื้นทะเลไว้อยู่ครับสวยสวยครับ
แล้วถามคุณเบียร์นิดนึงเขากะโหลกแถวนี้มันเล่นน้ำได้ไหม
เล่นได้พี่เพราะว่ามีหน้าหาดมีหาดทรายมีหน้าหาดนักท่องเที่ยวเยอะอยู่ครับ
นักท่องเที่ยวก็เยอะ
ครับพวกรีสอร์ทคาเฟ่อะไรเงี้ยก็มีร้านอาหารก็มี
วิวก็สวย
ใช่ครับ
อาหารก็สดขึ้นจากเขาเรียกว่าท้องน้ำท้องทะเลเลย
ขึ้นจากเรือประมงเลยครับพี่บอย
คุณเบียร์ผมกระซิบนิดนึงผมเห็นหลักแดงๆคุณเบียร์ตรงนี้
ครับ
ก่อนจะถามหลักแดงคุณเบียร์
ครับ
ไอ้ท่อฟ้าคืออะไร
ตัวนี้เป็นท่อนะท่อประปาครับพี่
ตกลงมันประปาอะไรครับ
เป็นประปาหมู่บ้านครับ
เป็นประปาหมู่บ้าน
อ่า ครับ
น้ำไหลแรงไหมอะ
น้ำแรงครับพี่น้ำแรงอยู่ครับ
น้ำแรงนะ
แล้วครับ
ไฟฟ้านี่เขา
ไฟฟ้าข้างหน้านี่เลย
ไฟไม่ตกนะคุณเบียร์นะ
ครับมีทั้งแรงสูงแรงต่ำพี่บอยเลือกใช้ได้เลยแล้วก็ไอ้หลักเขตตัวเนี้ยเรารังวัดไปแล้วทุกเขตจะมีหมุดรังวัดอยู่แล้วครับรังวัดจริงไปแล้ว
แสดงว่าซื้อที่ดินกับคุณเบียร์50 ตารางวา 390,000 ที่เขา300 ยอด
ครับ
ประจวบเนี่ยซื้อ50 ตารางวาก็ได้50 ตารางวา
ครับ
ไม่ได้30 ตารางวาแน่นอน
50ตารางวาครับพี่บอยไม่30แน่นอน
เป๊ะๆเลยแต่ผมงงนิดนึงคุณเบียร์ทำไมถนนเนี่ยมันกว้างแล้วเนี่ยหลักมันไม่อยู่ตรงนี้มันคืออะไรอ่ะ
ใช่ครับ ถนนจากหน้าถนนมานะครับพื้นที่เราจะอยู่แค่นี้
อ๋อ
ครับแล้วจากตรงนี้จะเป็นที่ของหลวงเพราะว่าเราเขาขยายถนนมา
แสดงว่าเป็นที่งอกที่เกิน
ใช่ครับแต่เราสามารถขึ้นใช้ได้ใช้พื้นที่ได้หมดเลย ครับ
คุณเบียร์เดี๋ยวขอก่อนโอ้โหท่านผู้ชมนี่ขอกันมาเต็มเลยเขาบอกว่า50 ตารางวาเนี่ยติดถนนแปลงไหนชี้เลยครับ
อ่า 50ตารางวาเนี่ยครับด้านหน้าเนี่ยติดถนนหมดเลยแต่ว่าด้านที่แปลงจะว่างอยู่นะครับมันจะเหลืออยู่มุมนั้นเนี่ยครับ อยู่มุมเนี้ยเลย
เอาง่ายๆไอ้ธงม่วงๆใช่ไหม
ใช่ครับอยู่หนึ่งล็อกหนึ่งล็อกจะอยู่ด้านหน้าแล้วก็ส่วนสองล็อกจะอยู่ ตรงกันเลยด้านหลังตรงกันเป็นรูปตัว
อย่างแปลงนี้
L อะครับพี่
เป็นรูปตัว L
ครับที่ว่างอะครับ
อย่างแปลงนี้50ตารางวาที่คุณเบียร์ยืนอยู่เนี่ยถามอีกครั้งหนึ่งบางคนเนี่ยเข้ามาแล้วไม่เข้าใจ
ครับ ครับ
ราคาเท่าไหร่นะขออีกเที่ยวหนึ่ง
ราคาด้านหน้าติดถนนเนี่ยอยู่ราคา430,000ครับพี่ ครับ
430,000ก็พูดเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนใจ
ไม่เปลี่ยนครับ50ตารางวาราคานี้ราคาเดียวเลย
แล้วที่บอกว่าเหลืออีก2แปลงเนี่ยไอ้50ตารางวาแปลงหนึ่งกับ58ตารางวาแปลงหนึ่งที่บอกว่า
ใช่อยู่ด้านหลังครับ
390,000 มีถนนผ่านด้วย
มีถนนด้านหลังผ่านด้วย
เดี๋ยวเดินไปดูกัน
ได้ครับ
ขายของจะมีใครซื้อไหมตรงนี้ถ้าเปิดร้านค้า
อ๋อเหมาะผมว่าเหมาะอยู่นะครับเพราะว่าร้านชำร้านค้าอย่างเงี้ยส่วนใหญ่มันจะอยู่ห่างกันแต่ว่าตรงเนี้ยเหมาะพื้นที่ทำเลเหมาะเลยแหละผมว่ามันมีคาเฟ่ด้วยไงครับ
อ่ะง่ายเลยนะครับเพราะว่ามันเขาเรียกว่าชุมชนเลยนี่
มันเป็นชุมชนเลยครับ
เดี๋ยวจะต้องให้คุณเบียร์เนี่ยเดินพาไปข้างหลังอย่างแปลงนี้ชื่อแปลงอะไรจำได้ไหม
แปลงนี้จะล็อกที่ว่าจะเป็นล็อก E
E
ล็อก E
ก็บอกว่าติดถนนก็ได้
อ่า
นี่หลายคนคุณเบียร์เดี๋ยวรอผมแป๊บหนึ่งนะเขาบอกว่าขอเบอร์เอาได้สินะครับไม่ต้องให้คุณเบียร์พูดครับนี่มาจดกับผมเลยจดกันไปเลยนะครับรีบจดรีบแคปหน้าจอไปเลยนี่เห็นไหมฮะเห็นที่ป้ายไหมครับเบอร์คุณเบียร์นะให้อีกรอบหนึ่งให้จนรำคาญผมอ่ะนี่ครับเบอร์นี้เลยนะ093-218-1843 โทรมาตอนนี้จะจองเลยก็ได้แกไม่โกงหรอกการันตีให้นะครับไม่รู้จะโกงไปทำไมมาขายที่ไม่ได้มาโกงนะครับ093-218-1843หน้าเนี่ยเบอร์เนี่ยแคปไปเลยนะครับแล้วโทรหาแกนะครับผมการันตีว่าแกไม่โกงแกมาขายที่แกไม่ได้มาเป็นมิจฉาชีพเพราะฉะนั้นเนี่ยยังต้องทำมาหากินในด้านนี้เยอะคุณเบียร์แล้วอย่างเงี้ยมานัดชมแล้วเนี่ยครับ
ครับ ครับ
ปรากฏว่าชอบวางมัดจำ 10% แล้วเนี่ยมีการทำสัญญากันไหม
ทำสัญญาครับพี่บอยก็คือเราวางมัดจำอยู่ที่10%แล้วก็ทำสัญญากันแล้วก็ที่เหลือเนี่ยจะจ่ายวันโอนทีเดียวที่สำนักงานที่ดินเลย
ให้เวลานานไหม
ก็1 เดือนครับพี่
1 เดือนแปลว่าตอนนี้มาดูปุ๊บสมมุติวันนี้ชอบแล้วเนี่ยโทรหาคุณเบียร์เบอร์เมื่อกี้ไอ้093-218-1843
ครับ
บอกว่าชอบแล้ว
ครับ
นัดจะมาชมกันพรุ่งนี้มา
ได้
ปรากฏว่าพรุ่งนี้มาปุ๊บกำเงินมา 10% 390,000 ก็กำเงินมา
ใช่
39,000 มาถึงปุ๊บก็ทำสัญญากัน
ครับผม
แล้วก็ให้เวลาอีก1 เดือน
ใช่ครับ
เวลาไปโอนที่สำนักงานที่ดิน
ครับ
ก็ลบยอดที่เราวางมัดจำกันไป
ถูกต้องครับ
เช่น 390,000 ก็ลบ 39,000 ที่เหลือก็ไปจ่ายที่นู่น
ถูกต้องครับ ใช่แล้ว
ไม่ต้องมาจ่ายค่าน้ำเพิ่ม
ใช่ครับ
ไม่ต้องจ่ายค่าไฟ ไม่ต้องจ่ายค่าโอน
ครับผม
ไม่ต้องจ่ายอะไรอีกแล้ว
ทุกอย่างผมออกให้หมดครับพี่
แล้วคุณเบียร์ครับมันเหลืออยู่3แปลงเนี่ยจาก10กว่าแปลงท่านผู้ชมจาก10กว่าแปลงเขาเหลือ3แปลงปรากฏว่าบางคนเนี่ยโอ้โหอยู่ไกลอยู่ภาคเหนือเนี่ยโอ้โหชอบจังเลยที่ดินใกล้ทะเลเนี่ยเขากะโหลกประจวบเนี่ย
อ่า ครับ อ่า ครับ
แต่กลัวมาไม่ทันน่ะกลัวไม่ทันคนกรุงเทพปรากฏว่าจะโอนจองได้ไหม
สามารถโอนจองได้เลยพี่บอยโอนจองกับผมนะแล้วก็ถ้าสัญญาตัวเนี้ยเดี๋ยวผมทำสัญญาส่งเป็น PDF ให้ได้
แบบนี้ก็ได้
ได้ครับ บางคนอยู่ต่างประเทศแล้วยังไม่เคยมาดูที่กับผมเลยก็ทำสัญญากับผมเดี๋ยวผมส่งไฟล์ PDF ไปให้แล้วก็ ที่เหลือก็คือจ่ายวันโอนทีเดียว
อยู่ต่างประเทศหมายความว่าคนไทย
คนไทยครับ
ไปทำงานต่างประเทศ
ใช่ครับ
แล้วก็มีครอบครัวมีสามีภรรยาต่างประเทศ
ครับ
วางเสียนว่าวันหนึ่งจะปลดระวางปลดเกษียณตัวเองมาอยู่ใกล้ทะเล
ครับ
ก็จับจองมาได้เลย
ครับหรือไม่ก็ให้ญาติมาดูที่ดินแล้วก็ทำสัญญาในชื่อญาติก็ได้หรือว่าให้ญาติรับโอนแทนก็ได้ครับ
นี่เดี๋ยวไปชมรถวิ่งอะไรกันนักกันหนาก็ไม่รู้นะนี่เขาถามว่าอยากนี่ไปเนี่ยเขากะโหลกกี่กิโลสัก5 กิโลเนาะ
ไม่เกิน5 กิโลพี่บอย
ประมาณ5 กิโล
ก็ขับรถประมาณไม่เกิน20 นาทีอะถึง
5 นาทีก็พอแล้ว5 <laughs> นาที 10 นาที
ครับ
ไปเรื่อยๆนะเบิร์นผมขับรถไวกิโลละหนึ่งเขาเรียกว่ากิโลละนาทีก็ถึงไปเรื่อยๆแต่ระหว่างทางเนี่ยเขาเรียกว่ามีบ้านชุมชนเต็มไปหมดเลย
ครับ
นี่คุณเบียร์ผมถามนิดนึง
ครับ
แล้วผมจะมั่นใจได้ยังไงว่าสึนามิมันจะไม่มาเล่นงานตรงนี้
พี่บอยไม่มีแน่นอนสึนามิตรงนี้
ยังไงก็ไม่มี
ครับ
อ้าวสบายใจได้แล้วอย่างที่บอกนะ จับพิกัดให้แล้วสูงกว่าระดับน้ำทะเล15 ถึง 18 เมตรคร่าวๆเพราะฉะนั้นเนี่ยสบายใจได้ส่วนหนึ่งคุณเบียร์ครับ หน้าที่ถนนหันหน้าไปทางทิศอะไร
ถนนหันหน้าทางทิศตะวัน ตะวันอะไรนะตะวันตกตะวันออก
มันจะไม่ตกเสียทีเดียวมันเฉียง
เฉียงเฉียงมันเฉียงเฉียง
ตะวันตกเฉียงใต้เข้าค่ายประมาณนั้นนะผู้ชมตะวันตกเฉียงใต้นะหันหน้าออกถนนลาดยางเลยนะนี่แล้วก็บอกแล้วนะนู่นตรงนู้นก็มีภูเขาท่านผู้ชม50
ครับ ครับ
ตารางวา 390,000นะท่านผู้ชมเขากะโหลกเขา300 ยอดนะครับประจวบคีรีขันธ์ไปดูด้านหลังซะหน่อยว่าเป็นไงบ้างนะครับ
แปลงว่างด้านหน้านะครับตรงนี้เลย
ด้านหน้ากว้างมาก
ตรงนี้
ที่ว่างที่เขาเรียกว่าหัวไร่ไปนาว่างมากเลยนี่ใครชอบฝากพิมพ์ชอบมาหน่อยแล้วกันนะครับน้ำไฟเข้าถึงครับไฟฟ้าผ่านหน้าที่เลยประปาผ่านหน้าที่เลยนะครับผ่านทุกอย่างอินเทอร์เน็ตก็ผ่านหน้าที่เลยนะครับกลางคืนอย่างที่บอกเดี๋ยวบอกเล่าให้ฟังอีกรอบหนึ่งบางคนเพิ่งเข้ามาตรงนี้เขากำลังจะขยายถนนจาก2เลนไม่มีไหลทางเป็น2เลนมีไหลทางนะครับแล้วก็จะติดไฟแสงสว่างตลอดทางเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งที่ว่าคนมาออกกำลังกายตอนเช้าตอนเย็นมาปั่นจักรยานเป็นที่ท่องเที่ยวได้อีกที่หนึ่งมันได้ไม่ได้มีง่ายๆนะแล้วแกขายถูกนี่ผมเล่าให้ฟังผมเคยขายที่ดินกับคุณเบียร์เข้ามาเนี่ยที่หนองยาไซสุพรรณบุรีหนองยาไซสุพรรณบุรีอันนั้นเป็นผ่อนนะแสดงว่าเดี๋ยวแกบอกว่าแกจะกลับไปเปิดที่หนองยาไซคุณเบียร์จะไปเปิดที่ไหนนะ
ผมเปิดอยู่ที่หนองยะไซครับที่บ้านผมเองเลยติดกับตัวบ้านผมเลย
เอ้าคุณเบียร์ไม่ใช่คนประจวบเหรอ
ผมคนสุพรรณครับ
อ๋อแต่อันนี้ก็คือมาทำที่นี่
ก็ลูกค้า request มาอยากมีพื้นที่ทะเลบ้างผมก็เลยอ่ะเดี๋ยวผมก็จัดให้สักหนึ่งแปลงก็มาเปิดให้ลูกค้าที่อยากมีที่ใกล้ทะเลครับ
แล้วก็ง่ายๆเลยบางคนอยากได้ที่ภาคกลางก็ให้เมมเบอร์ไว้ปลายปีนี้คร่าวๆเดี๋ยวก็จะมีที่ดินเงินผ่อนออกมาอีกแล้ว
ครับ ใช่ ใช่ครับ
คุณเบียร์ผมถามหน่อยเพื่อนบ้านที่มาอยู่หลังเขาหรือหน้าเขาอะไรตรงเนี้ย
ครับ
นิสัยดีไหมอะ
ไม่มีปัญหานะครับพี่บอย
เนี่ย หลังคุณเบียร์เนี่ยหลังเนี่ย
อันเนี้ยส่วนใหญ่จะเป็นพวกฝรั่งอยู่
ฝรั่ง
ฝรั่งอยู่แต่
คนไทยมีครอบครัวเป็นต่างชาติมาพักอาศัยอยู่เพราะบางคนเนี่ยเขาชอบในดินแดนนี้กระซิบอีกคุณเบียร์วันนี้กระซิบหลายรอบมาก
คน ใช่ครับ ครับ
ถ้าไปซื้อที่ดินแถวประจวบแถวหัวหินเป็นยังไง มันแพงมาก
ราคาแพงครับราคาเนี่ยแพงโดดเลยแหละครับเพราะว่าผมขายราคาประมาณนี้ถือว่าราคาที่ประมาณ
บาง
ถือว่าดีดีแล้วล่ะครับพี่บอย
มันจับต้องได้
จับต้องได้ไม่แพงมากครับ
ถ้าใครบอกบางที่เนี่ยเอ้ยเขา300ยอดประจวบนี่มีถูกกว่านี้อีกมันมีเนาะแต่มันเข้าไปลึกๆลึกลึกเลยอ่ะลึกอ่ะใช้คำว่าลึกเลยนะครับ
ลึก เพราะว่า ราคาแบบนี้ผมขายติดกับถนนลาดยางครับพี่บอย เนี่ยแหละ
คุณเบียร์พูดนี่ก็น่าฟังนะราคา 430,000 50 ตารางวาติดถนนลาดยางราคานี้ไม่ค่อยมีแต่ที่เรายืนอยู่นี่ใช่ไหม 390,000
ถูกต้องครับนี่เคยสองแปลงว่างสุดท้ายครับด้านหลังราคา390,000นะครับ
อ๋อไอ้50 ตารางวาเนี่ยว่างอยู่2แปลงติดกันเลย
ครับ
รวมเป็น100 ตารางวา
ครับ
คุณเบียร์ผมตกคณิตศาสตร์อะตอนเรียนโดดเรียนตลอดเลย 390,000 คูณ 2เป็นเงินเท่าไหร่
390,000เดี๋ยวนะผมก็ตกพี่บอย
เอาง่ายๆเอา 400,000 อะ
ครับ
400,000 คูณ 2 เท่ากับ 800,000 800,000 ลบออก
800,000
20,000
ครับ
780,000
780,000 780,000
100 ตารางวา 780,000 ถามนิดนึงนะถ้าซื้อ2แปลงพอลดได้มั้งไหม
โทรมาคุยกันได้ครับ
มาคุยกัน
โทรคุยกันได้
ไอ้เบอร์เมื่อกี้อีกหรือเปล่าล่ะ
เบอร์เดิมครับเบอร์เดิม
อ๋อทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์อะนะ
ใช่ครับ
093เนี่ยนะ
ครับ
218 1843โทรมาคุยเถอะมาอ้อนเถอะซื้อ2แปลงอาจจะลดราคาให้อีกก็ได้โอ้ท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กันหน่อยที่ผมว่ามันสวยนะสวยเลยอะครับเขา300ยอดนี่ถือว่าสวยตรงนี้เลยนะครับไหนข้างหลัง
ครับ จะหมดแล้วครับ
เข้าตรงไหน
ข้างหลังเข้าด้านหลังพี่บอยเนี่ยก็คือมันจะเป็นถนนสามด้านครับ
อ๋อ
ลงมาจากถนนลาดยางแล้วก็เข้ามาในถนนโครงการครับ
เดี๋ยวคุณเบียร์
ส่วนแปลงหลังอ่ะอยู่ติดถนนเนี่ยครับ
รอผมแป๊บหนึ่ง
ครับ
ข้างหลังนี่คือสาธารณะเหมือนกัน
สาธารณะครับ
มันจะอ้อมทางนู้นนะ
ครับผม
ท่านผู้ชมสวยไหมฮะอ้อมเข้ามาได้เลยนี่แหละนี่มุมนี้เลยใครที่ซื้อตรงนี้ไปนะ 390,000 เปิดหน้าต่างมาก็จะเห็นเพื่อนบ้านอย่างนี้เลยแล้วหน้าบ้านเราก็มีภูเขาด้วยนี่ภูเขาอยู่ตรงนี้เลยสวยเด่นเป็นสง่าเลยหน้าบ้านก็มีภูเขาหลังบ้านก็มีภูเขาข้างบ้านก็ยังมีภูเขาอีกโอ้โห ถามอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ
ทะเลอยู่ตรงไหน
ทะเลอยู่ด้านนี่ครับอยู่ด้านนู้นนะครับ
ไปตรงนู้นเลย
ครับตามถนนลาดยางไปเลย
ทิศอะไรคุณเบียร์พอเดาได้ไหม
ตัวนั้นน่าจะเป็นทางทิศเหนือนะครับพี่บอย
ทิศเหนือ
ทิศเหนือครับตะวันออกเฉียงเหนือ
ทะเล อ่ะก็ถือว่าเหมาะอีกนะครับปลูกบ้านได้ขายของได้อะไรได้ทั้งหมดเลยนะครับอ่ะคุณเบียร์ถามนิดนึงเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วคุณเบียร์มีอะไรฝากท่านผู้ชมสักหน่อยหนึ่งไหมว่าที่ดินตรงเนี้ย
ครับ
ชวนมาซื้อก็หน่อยสิชวนมายนชมก็หน่อยสิว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับฝากลูกค้าที่สนใจที่ดินติดทะเลนะครับแล้วก็ราคาที่จับต้องได้นะครับผมแนะนำเป็นแปลงนี้ครับแปลงที่ผมเปิดอยู่ณปัจจุบันนะครับเหลือ3แปลงสุดท้ายแล้วนะครับกับทำเลบรรยากาศอย่างเงี้ยติดถนนลาดยางอย่างเงี้ยครับราคาแบบเงี้ย หาที่ไหนไม่ค่อยได้เท่าไหร่ก็อยากจะเชิญชวนลูกค้าครับให้ลองมาแวะดูหรือว่าเข้ามาชมก่อนได้ค่อยตัดสินใจได้ถ้าถูกใจก็ค่อยคุยกันครับ
มาชมซื้อหาไม่ถูกใจไม่เป็นไรทำการเขาเรียกว่ารู้จักกันไว้ก่อนเดี๋ยวอนาคตก็มีให้เรื่อยๆนี่ท่านผู้ชม
ครับ ได้ ต้องครับ
ผมถามคุณเบียร์หมดแล้วผมทวนข้อมูลก่อนที่ผมจะลงไลฟ์นะตั้งใจฟังขอรบกวนฟังผมอีกนิดนึงนะครับผมอยู่กับคุณเบียร์เนี่ยที่เขา300ยอดประจวบคีรีขันธ์นะห่างจากกรุงเทพ200 กิโล ประมาณนั้นผ่านกรุงเทพมาก็ผ่านชะอำหมายเลข37นะ37ตรงมาเรื่อยๆก็ได้นะครับลงมาเรื่อยๆก็จะเจอหัวหินนะครับแล้วมาทางปรานบุรีก็ได้ก็จะเจอเนี่ยเขากะโหลกเขากะโหลกเขาเรียกว่าเป็นชายหาดเป็นเรียกว่าชายหาดที่สวยอีกหนึ่งชายหาดที่มีความอุดมสมบูรณ์เล่นน้ำได้นู่นๆตามรถคันขาวไปนะเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยที่ของแกเนี่ยห่างจาก เขากะโหลกหรือง่ายๆเลยแหล่งทะเลเนี่ยก็คือ 4-5 กิโลแต่มองไปตรงเนี้ยเห็นเขา300ยอดอยู่ในเขตนี้เลยอำเภอนี้เลยนะครับ50 ตารางวาเนี่ยจาก10กว่าแปลงแกเหลืออยู่3แปลงนะครับเหลืออยู่3แปลงเท่านั้นนะครับแปลงที่ติดถนนเนี่ย50 ตารางวาเนี่ย430,000นู่นๆอยู่ข้างหน้าแต่ที่ผมยืนกับแกเนี่ยแปลงละ50 ตารางวากับ58 ตารางวาเหลือ2แปลงแกขายราคาเดียวกันแหละคือ 390,000เป็นเจ้าของได้เลยวางจองแค่ 10%แล้วทุกผืนเนี่ยคือโฉนดคุดแดงนะครับสบายใจได้น้ำพร้อมไฟพร้อมเพื่อนบ้านพร้อมถนนพร้อมนะครับแล้วโฉนดเนี่ยก็ให้เวลา1 เดือนวางมัดจำแล้วก็นัดไปโอนกันแล้วก็จ่ายที่เหลือนะครับสนใจโทรหาคุณเบียร์อะไรเบอร์อะไรนะ
สนใจโทรหาผมได้นะครับที่เบอร์ 093 ครับ 218 1843 ครับ
อ่ะรีบโทรมาตอนนี้โทรมาตอนนี้ได้เลยไหม
โทรมาในนี้ก็ได้ครับ
ไม่มาชมโอนจองก็ได้แล้วผมรับประกันว่าแกไม่โกงเขาเรียกว่าการันตีให้หนึ่งเสียงแล้วกันอย่าลืมนะครับเมมชื่อแกไว้เดี๋ยวแกมีที่เงินผ่อนจะได้สุขสำราญสำหรับคนที่หาที่เงินผ่อนกันวันนี้ขอบคุณคุณเบียร์มากนะครับขอให้ปิดโครงการสวยๆอย่างนี้ไวๆเลยแล้วกัน
ครับขอบคุณมากคร
ขอบคุณครับสัวัสดีครับโทรมาเลยเนอะ
บ